ขอเลขบัญชีพร้อมเพย์หวั่นไหวข้างในแล้วเด้ รักแล้วไม่เทได้ไหม อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉันห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ
สวัสดีครับน้องทนแฮะครับผม
สวัสดีค่ะ น้องลิลลี่ค่ะ พวกเราค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น
เชิ ญ
วันนี้นะคะพี่เจนนี่และแม่เกดนะคะ ก็แบบว่าคิดนู่นคิดนี่แบบเล่นๆแต่ว่าจัดจริงนะคะ
โอ้ อืม
ก็คือจัดปาร์ตี้เล็กๆ น้อยๆ ให้กับพวกเราค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่
เย้
น นะคะ ก็จะมีแบบกินเลี้ยงบ้างเอ่ยเล่นน้ำบ้างเอ่ยเพราะวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ด้วย
อ่า ใช่ฮะ
ปะแป้งสาวๆบ้างเอ่ย
อุ้ยชอบจัง
อืมทุกคนแหละอืม
นะครับผมใบลาออก
<laughs> ค่ะแล้วก็จะจะมีแบบกินเลี้ยงค่ะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะก็เป็นวัน live stream เหมือนกัน วันนี้ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งวันของวันพักผ่อนนะคะ ที่พวกเราจะได้แบบหายเหนื่อยวันนี้นะคะ
ใช่
ก็คือแบบเต็มที่กันเลย พี่เจนจัดแบบของกินแบบสุดๆ
อ่าฮะ
เตรียมเลย ก็จะเก็บบรรยากาศและความรู้สึกนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกัน
อืม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศกันค่ะ
ไปเล ย
อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน โอ้เธอน่าฟัดเหลือเกินที่รักฉันอยากจะงับเมื่อเธอมองมาสายตาสะกด เหมือนต้องมนตรา ปากกาอยู่ไหนให้เอามาวงถ้าใครไม่ลงเท่ากับไม่รู้ว่าเธอน่าดู และยังน่าโดน แม่นแฟนผู้ใดละน้อขอเลขบัญชีพร้อมเพย์หวั่นไหวข้างในแล้วเด้รักแล้วไม่เทได้ไหม อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉันห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ หยุดความน่ารักเอาไว้เท่านั้นเดียวฉันละลายยอมทำทุกอย่างโลกทั้งใบให้เธอยืน
ค่ะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของแต่ละคนกันนะคะว่าสงกรานต์ปีนี้เนี่ยรู้สึกยังไงคิดถึงบ้านไหมแล้วก็มีอะไรจะบอกหรือเปล่านะคะ มี background ด้วยเอาให้ชม background ก่อน เต้นปิดหนูอีกอ้อตัวเดียว อ้าพี่กันนอเลย ความรู้สึก พี่ปอนกับสงกรานต์ปีนี้
มีความสุขมากๆเลยครับ
อ่า
ที่ได้มาเล่นกับเพื่อนๆอยู่นี่ก็มีความสุขมากๆครับ
อืม แล้วคิดถึงบ้านไหม
ก็มีคิดถึงนิดนึงครับ
แล้วปกติสงกรานต์ที่บ้านอะทำอะไร
ไปเล่นกับเพื่อนๆครับ ตั้งแต่ยังไม่วันสงกรานต์เลยเล่นก่อนเลย
โอ้ อืมแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกคนทางบ้านไหม
ก็คิดถึงนะครับผมสงกรานต์ปีนี้ไม่ได้ไปเล่นด้วยก็ ไว้ปีหน้าแล้วกัน
อ่า
ปีนี้เล่นอยู่นี่แล้วกันครับ
โอเคค่ะ ความรู้สึกพี่เหมยในวันสงกรานต์ปีนี้ค่ะ
ก็แตกต่างกว่าทุกปีนะคะเพราะทุกปีนอนอยู่บ้านค่ะ
อ่า
ปีนี้ได้เล่นน้ำกับเพื่อนๆด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนด้วยมีฟุตบอลมีของกินเพียบเลยค่ะ ก็สนุกมาก
ค่ะแล้วปกติทุกๆปีก็คือนอนใช่ไหม แล้วมีละมีอะไรอยากจะบอกคนที่บ้านไหม
ค่ะก็อยากจะบอกว่าอยู่นี่มีความสุขดี แล้วก็คอยเชียร์คอยให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่ support หนูนะคะ
ค่ะแล้ว มีอะไรอยากบอกครอบครัวไหม
ก็อยากจะบอกครอบครัวทุกคนนะคะ ว่าหนูจะทำให้เต็มที่ แล้วก็จะทำให้สุดความสามารถไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับพี่เหมยค่ะความรู้สึกพี่จอยในวันสงกรานต์ปีนี้
ไม่เหมือนปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าปีก่อนๆก็เป็นโควิดกันใช่ไหมคะทุกคนมันก็เลยไม่ไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้ค่ะ วันนี้ก็ได้มาเจอน้องๆในซีซั่นสามของเราทั้งหมดเลย ก็ได้กลับมาร่วมคอนเสิร์ตกันอีก แล้วก็มาเล่นสงกรานต์กันอีกก็รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมาก
แล้วปกติทุกสงกรานต์ทุกปีพี่จอยทำอะไรที่บ้าน
นั่งเหงาๆเลยฟังเพลงเล่นเกมร้องเพลงเล่นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาทำอะไรสนุกๆแบบนี้เลย
อืม มีอะไรอยากจะพูดถึงคนที่ดูอยู่ไหม แบบสงกรานต์ให้กำลังใจหรือว่าดูแลตัวเอง
อวยพรละกันอวยพรก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้นะคะขอก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะให้แต่ละคนนะคะบอกความรู้สึกสำหรับสงกรานต์ปีนี้แล้วก็ถามว่าคิดถึงที่บ้านไหมแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกคนที่บ้านไหม
ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผมถ้าถามว่าคิดถึงคนที่บ้านไหมคิดถึงครับอยากกลับบ้านไหมอยากครับแต่
ว้าย
ต้องมาทำต้องมาทำต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนครับวันนี้ผมก็มีความสุขมากครับสนุกเล่นกับพวกเพื่อนๆครับผม
อืม
ครับผมคิดถึงคนที่บ้านนะครับ
อืม ไฮไข่โชว์ พี่ฟิวเออ
แม่งก่อนเลย ผมก็เหมือนกันครับคิดถึงคนที่บ้านครับแต่ก็อยู่ที่นี่ก็ได้เล่นกับเพื่อนๆน้องกับเพื่อนๆน้องๆยังไม่อยากกลับครับ
อยากกลับเลยอยากกลับเลยไหม
ก็คิดถึงคนที่บ้านครับผมอยู่นี่ก็สนุกครับ
สำหรับสงกรานต์ปีนี้อ่ะเป็นไงบ้าง
สำหรับสงกรานต์ปีนี้ก็ สนุกครับได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆหลายอย่างเลยครับผม
อ่ะพี่พีท
อือฮึ
ไม่เล่นมุกเล่นเลย
นะครับผมสำหรับผมนะผมก็คิดถึงที่บ้านอยู่นะครับผม แล้วก็มาอยู่กับเพื่อนๆสนุกมากครับผมวันสงกรานต์นี้ได้เล่นน้ำได้ทำอะไรเลยเฮ้ย
เฮ้ย
หลายอย่าง
อย่าจี้ดิ
ตกใจปืนเมื่อกี้
<laughs> อ่ะ
สนุกมากครับผม ครับ
มีอะไรอยากจะบอกคนที่บ้านไหม
คิดถึงครับผมเดี๋ยวจะจะกลับไป
จะรีบกลับไหม
ยังครับผม ใจเย็นๆครับน้องลิน
เอ้ย อ่ะพี่โฟกัส
ความรู้สึกก็มัน สงกรานต์ไม่เหมือนปีที่แล้วครับปีที่แล้วไม่ค่อยได้ออกไปเล่นไหนเลยครับอยู่แต่บ้านก็ปีนี้ได้มาเล่นที่นี่ได้มีโอกาสมาเล่นที่นี่ก็ มีความสุขครับได้เจอพี่อีกครั้งหนึ่งก็อยากกอดตั้งแต่วันแรกเลยครับ
อ่า
ครับ
พี่เกียร์
ผมไม่คิดถึงคนที่บ้านเลยครับ
อ่า
ผมเพิ่งไปเพิ่งกลับไปครับ
โอเค
ผมเพิ่งกลับไปครับผม
เตรียมเตรียม
มา
มุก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 
เล่นเล่นแล้วครับเล่นแล้ว ก็ความรู้สึกที่ได้กลับมาก็ดีใจมากๆครับที่ว่าพี่เจนให้โอกาสได้มา stream ได้ได้มาเล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับก็ดีใจมากครับผม
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับปีบ้าน
ครับก็คิดถึงคนที่บ้านมากครับผมอยากลบบ้านแต่ว่า
ลบเลย
ขอทำเดียวจ้ะ <laughs> ขอทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมผมก็ คิดถึงคนในบ้านครับ
เออปีนี้สงกรานต์นุกไหมหรือว่า
ก็สนุกครับแต่ว่าเป็นเวลาก็อยากลบไปเล่นกับครอบครัวแต่ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนครับผม
อ่า
ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็จะให้แต่ละคนนะคะ บอกความรู้สึกว่าสงกรานต์ปีนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วคิดถึงคนที่บ้านไหมแล้วมีอะไรอยากจะบอกคนที่บ้านไหม
ก็สงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าที่บ้านจะสนุกไหมหรือว่าจะได้เล่นหรือเปล่า แต่ว่าที่นี่ได้เล่นนะคะ แล้วก็สนุกมากคือไม่ได้เล่นมาหลายปีมาก แล้วพอปีนี้ได้เล่นก็คือดีใจมาก แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ แล้วก็ อายุยืนนานแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะคะ
อืมพี่เจน
ค่ะสงกรานต์นี้นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ฝากบอกคนที่บ้านนะคะ คือปกติเนี่ยก็คือจะหลดน้ำดำหัวยากันนะคะ ก็หลักแล้วก็คิดถึงทุกคนค่ะ จะเอาความสำเร็จไปฝากให้ได้ค่ะ
อืม ทัพทีม
ค่ะสงกรานต์นี้ก็มีความสุขมากค่ะที่บ้านก็น่าจะ ปีนี้น่าจะมีความสุขเหมือนกันนะคะค่ะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาเลยค่ะ
ค่ะ ก็แบบจากทุกคนก็คิดถึงบ้านหมดเลยนะคะหนูก็เข้าใจนะแบบมาทำหน้าที่แต่ถามว่าอยากรีบกลับไหมก็ยังไม่อยากรีบกลับหรอก จะถามความรู้สึกว่าสงกรานต์ปีนี้อ่ะคิดถึงที่บ้านไหมมีอะไรอยากจะบอกคนที่บ้านไหมแล้วปีนี้รู้สึกยังไงบ้างกับสงกรานต์
ปีนี้ก็คิดถึงที่บ้านมากๆค่ะ เพราะเป็นปีแรกที่ไม่ได้เล่นที่บ้าน
ห่างบ้านด้วย
ใช่แล้วก็ต้องห่างบ้านด้วย แล้วก็อยากจะขอให้สงกรานต์นี้นะคะ ทุกๆคนนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะคะ
อ่า แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับสงกรานต์ปีนี้
รู้สึกสนุกมากอยู่ที่ค่ายคืออบอุ่นมากอยู่กันแบบครอบครัว แล้วก็ทุกคนเล่นน้ำแบบสนุกจริง ๆ ค่ะ
อืม
ใช่
พี่เจ้านายล่ะ
คำถามเดียวกันใช่ไหม
ใช่
ก็เหมือนกันครับ ปีนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ ก็ขอให้ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่บ้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอ่าคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรวยๆครับ
แล้วกับสงกรานต์ปีนี้พี่เจ้านายรู้สึกยังไง
ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนที่ละกันปีนี้ก็รู้สึกแบบสนุกครับเจอเพื่อนๆเจอพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกครับ
อืม อ่า อ่า แล้วทีนี้น้องจะมาถามพี่โทนว่าสงกรานต์ปีนี้
ว่า
รู้สึกยังไง
มันก็รู้สึกสนุกมากครับเพราะว่ามีแบบ
เหรอ
<laughs> สาวๆ มีพี่ๆก็หลายซีซั่นมารวมกันก็แบบสนุกมาก
อ่า แล้ว ปกติอะสงกรานต์อะตอนอยู่บ้านอะทำอะไร
อยู่บ้านก็จะไปกับครอบครัวมากกว่าไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยมากกว่า
อืม แล้วตอนนี้คิดถึงบ้านไหม
ก็ถ้าความคิดถึงก็คิดถึงครับ แต่อยู่กับเพื่อนก็สนุกกว่า
อยากกลับ
ก็อยาก แต่ยังไม่รีบ
อยากกลับแบบมีใบลาออก
ถ่ายกันต่อดีกว่านะฮะ
<laughs> ก็สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะ หนูก็รู้สึกสนุกค่ะ แต่ว่าแบบมันอาจจะเหนื่อยงานมาด้วย แต่วันนี้ก็ถือเป็นวันพักผ่อน แต่ประเด็นคือเย็นเนี้ยหนูมีคอนเสิร์ต ก็เลยแบบเล่นได้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน แล้วก็คิดถึงบ้านไหม ไม่คิดถึงค่ะ เพราะว่าบ้านอยู่เนี่ย เนี่ยหนูอยู่บ้านตอนเนี้ย แต่ก็คือความรู้สึกของพี่ๆทุกคนอะสงกรานต์อะก็คือคงคิดถึงบ้านกัน แต่ก็อย่างว่าก็คือมาทำหน้าที่นะคะ ส่วนสงกรานต์ปีนี้ก็แอบสงสารพี่เจนนิดนึง เพราะว่าพี่เจนไม่ได้ลงมาอยู่กับพวกเราไม่ได้ลงมาสนุกนะคะ เพราะว่าพี่เจนเนี่ยตอนนี้ก็ติดโควิดแต่ว่าใกล้หายแล้วนะคะ ใกล้หายแล้ว จบคลิปเวลาคลิปนี้ลงอ่ะพี่เจนน่าจะหายแล้วแหละนะคะ ก็ใครอยากส่งกำลังใจให้กับพี่เจนนะคะ ผ่าน คอมเมนต์ใน YouTube ของคลิปนี้ได้เลย และสงกรานต์ปีนี้นะคะ หนูขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังมีโควิดอยู่นะคะ ไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับ สำหรับปีนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะ
ใช่
ไปแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบา
เออ บ๊ายบาย
ย